เห็นโบเรากลัวเลยอ่ะ
เอออย่าเพิ่งสิอย่าเพิ่งขำสิอย่าเพิ่งขำ
อ่ะ ปุ๊กจ๋าแบบ
อ่ะย้อน
ค่ะ
สวยสวยฉ่ำตลอดเลยอ่ะหลายคนแบบชื่นชมอะไรอย่างงี้อย่างวันนี้ก็แบบมา
ค่ะ ค่ะ
เขาถามอยู่เดี๋ยวนะไปมองมาร่วมงานเอเพกไว้อาจา
ก็ มาร่วมงานค่ะ เปิดตัวเครื่อง Sylfirm นะคะของ
จ้ะ
Apex ค่ะ ก็จะบอกว่าใช้เรารู้สึกว่าผิวกระชับขึ้น แล้วก็กระจ่างใสขึ้น
จ้ะ
ใครหลาย ๆ คนที่อาจจะอยากดูแลตัวเอง หรือว่าอยากดูแลผิวพรรณนะคะ ก็เป็นเครื่องที่จบครบในหนึ่งเดียวเลย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องผิวหรือว่าเรื่องกระชับใบหน้ากระกระชับเขาเรียกอะไรนะคะ กระชับผิวให้ firm ขึ้นค่ะ
เออไอโฟนเออ
ไม่เคยพลาดเรื่องการดูแลตัวเองเลยเหมือนกัน
ไม่เคยพลาดแล้วก็ทำตั้งแต่เข้าวงการจนถึงปัจจุบัน <laughs> เราความเราชอบความสวยความงาม
อ่าฮะ ค่ะ อืม นอกจากเปิดไฟให้ผิวแล้วในฟิลเตอร์เองมันก็ต้องแบบว่าทำให้ตัวจริงมันสวยเหมือนในฟิลเตอร์ด้วยถูกไหม
ใช่เพราะว่าเราอายไงที่แบบว่าเฮ้ยเราจะใช้ฟิลเตอร์ในแอปพลิเคชันต่างๆ
อ่า
แต่ของจริงมันไม่ได้มันก็ไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะอืม
อ่าฮะ อืมอืม ทุกตัวนี้เคยถูกทักที่แบบรู้สึก fail ไหมหรือว่าจริงๆมันไม่เคยเลย
เคยทักที่ fail ที่สุดก็คือทำไมตัวจริงสวยกว่าในทีวีอีก
อันนี้
เลิศ
อันนี้ fail เลย
เลิศตรงนี้
fail มากแบบเฮ้ยแบบอืมนอยเลยอ่ะ
เออ กลับไปทำตัวเองให้แย่อย่างเงี้ยเหรอ
เออเราก็เลยบอกว่าเออก็เราก็แบบต้องดูแลตัวเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะหนูว่าในวันแรกที่เราเข้าวงการกับวันเนี้ยเราก็รู้จักความสวยความงามมากขึ้นมันก็มีวิวัฒนาการมากขึ้นที่ทำให้แบบเราแบบ
ค่ะ อืมอืมอืม
สวยได้มากกว่าวันก่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เป็นนางเอกต้องดูแลหัวจรดเท้าจริงไหมคะทุกอย่าง
จริงค่ะแต่แต่ก่อนก็เท้าอาจจะดูแลไม่ถึงเพราะว่าเหยียบโคลนบ่อยอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวนี้ก็ <laughs> เดี๋ยวนี้แบบอยู่ในเมืองก็เออเท้าเริ่มสะอาดอะไรอย่างเงี้ย
อ่าอ่า
อันนี้เอาจริงจังหรือเอาตลก
จริงจังจริงจัง
เอาจริงจังเหรอ
จริงจังจริงจัง
จริงจัง
อ่ะก็ต้องดูแลตัวเองตลอดค่ะ
อ่าอ่าย้อนกลับไปนิดนึงแล้วกันค่ะสิบสี่กุมภา
อืม
ไหนบอกจริงจังไง
จริงจังแล้วเนี่ย
สิบสี่กุมภา
เราย้ายเรื่องแล้วเหรอเราไม่โอเคโอเคโอเค
เปลี่ยนเรื่องได้เลย เอาเป็นยังไงบ้างคะสิบสี่กุมภาวันแห่งความรักที่ผ่านมา
ก็ ก็ดีดีดีค่ะ
ค่ะอันนี้คือเป็นการนัดยังไงคะ
ไม่มีอะไรเลยคือปกติอะวันวาเลนไทน์ก็จะมีแบบถ่ายรูปกันอยู่แล้วแล้วก็เออถ่ายรูปกันปกติค่ะ
ค่ะ อ่าฮะ
ใช่ก็คือเหมือนก็ก็ก็เราก็คิดว่าเออเรามากินข้าวถ่ายรูปอะไรเงี้ย
ปกติ
แต่คนอืมแต่คนมันบอกว่าเป็น feel พรีเวดดิ้ง
เหมือนพรีเวดดิ้งเออ
คือตอนที่เตรียมเสื้อผ้าก็ไม่ได้คิดอะไรจนตอนที่รูปออกมาคือเออลงได้ไปวะ
เออ
อะไรเงี้ยคือมันดู pre-wed ไปป้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะอืม
จริงๆมันนัดแต่แต่หลายคนเข้าไปแสดง
ไม่ได้นานเลยค่ะ
หลายคนเข้าไปแสดงความยินดีล่วงหน้าแล้วนะ
ความยินดี
<laughs> มันมีเพื่อนเดี๋ยวที่แซวแต่ว่าแฟนคลับต่างชาติอะก็คือเข้ามาว่าแบบตั้งแต่เมื่อไหร่
เออ
อะไรเงี้ยเออ
แล้วแล้วแล้วทำไมเราถึงเลือกหยิบชุดนั้นไปคะ
คือหนูอะซื้อชุดเนี้ยมาพักนึงละแล้วมันก็จะค่อนมันจะเขาเรียกว่าอะไรมันจะเอาละ
อ่า
เออเราก็เลยรู้สึกว่าเออเรายังไม่ได้ถ่ายเลยก็เลยหยิบมาแค่นั้นเองค่ะ
รู้สึกว่าเหมือนเจ้าสาวไหมคะชุดนั้น
รู้สึกซ้อมมากเลยอะ
เอ้
เออ
ย <laughs>
หรือหรือหรือเรามีแบบเออเราเข้าคอร์สไปแล้วหรือเรามีเอ๊ะเอ๊ะยังไงไหมอะไรไหม
หรือตอนนี้เราเข้าคอร์สเจ้าสาวอยู่
ก็ไม่ได้หมายหมายถึงว่ายังไงนะคะ
เออเรามีแบบเอ๊ะหรืออะไร
เรามีเอเอมี
เบอร์เลย
เอ๊ะแบบเอ๊ะจะพร้อมหรือ
แบบเตรียมพร้อมหรือเปล่า
อ๋อไม่ไม่ของจริงก็คือไม่ได้เอ๊ะค่ะยังไม่เอ
เปล่าอ๋อเหรอ
อ่า
๊ะอืม
เขามีเปรยๆไหมคะปีนี้ไหมหรือว่ายังไงดี
เออ
เขามีเปรยๆไหมก็ยังไม่ได้คุยถึงขั้นนั้นค่ะ
อืม
แต่
อืม
แต่เราพร้อมตลอดไหมคะถ้าเขาแบบ
เรายังไม่เรายังไม่แต่งตัวสวยทุกวันเอา
เซอร์ไพรส์
อ่า
อย่างเงี้ย น่าจะอยู่ไกลจากการแต่งตัวสวยทุกวันอยู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่าอ่ะแสดงว่านี่เป็นแฟนแล้วเหรอคะ
อืม
ยังจะวนเข้าสถานะ
นี่นี่แหละ
เราก็ข้ามสถานะรู้อีกทีก็คือแต่งงานไปเลยแล้วกันเนาะ
โอ้ แรงแต่วันนี้แรง
แล้วแล้วจะกดไหมถ้าเกิดเขาไม่ได้แบบบอกเอาไว้ก่อนแล้วเราไม่ได้เตรียมแบบความเต็ม
เออ
หนูว่าถึงเวลาใกล้ๆอ่ะเขาก็คงมีคุยกันแหละอะไรอย่างเงี้ย
ไป
อืม
เนาะเราอาจจะต้องแอบเซอร์ไพรส์ด้วยซ้ำมั้งเรายิ่งเรายิ่งฉลาดรวดรวดเร็วอยู่แล้วเขาเขา
อ๋อ
อ่า
คงแบบอืมเฮ้ยยังไงอะไรอย่างเงี้ยหรือเปล่าอืม
เออ
เรียกว่าตอนนี้อยู่ในโสดหมดอยู่ในโหมดโสดห้ามจีบเหรอคะ
ไม่มีไม่มี
ไม่โสด
ไม่อืม
ไม่โสด
ไม่โสดด้วยแต่ก็
ไม่โสดแล้ว
ไม่โสดไม่มีสถานะ
อ่า
อ๋อ
อ่ะตอนนี้คือรอขอแต่งเลยไหมคะ
โอ้โห
โอ้เลย
ยิงแบบ
คือที่เงียบไปคือกลับไปตั้งหลักคำถาม
เออคำถาม
ก็เรื่อยๆเรื่อยๆค่ะก็เป็นเป็นเป็นอะไรที่ดีในทุกๆวันจริงๆไม่มีแบบไม่มีทะเลาะกันไม่มีอะไรก็เป็นกำลังใจดีเป็นที่ปรึกษาที่แบบว่าเรารู้สึกดีใจมากที่มีคนคนนี้อยู่ข้างๆเรา
เออ
คุยคนเดียวเลย
คือคนเดียวค่ะ
อืม
เราสวยขนาดนั้นเลยเหรอที่จะคุย
ชอบ ชอบคนเดียวเลย
ชอบคนเดียว
อืมรักคนเดียวเลย
ผม
ผมทองลุกผมทองหล่อ
ลูกผม
หนัก
ไหมคะ
ทอง
ฝั่งเนี้ยหนักฝั่งนี้มากเลยอ่ะ
ลุกลุกผมทองหล่อไหมคะ
ชอบชอบชอบค่ะเป็นคนบอกเขาเองว่าลองไหมอะไรเงี้ยเพราะว่าจริงๆอ่ะหน้าเขาว่ามันมีความแบบเป็นลูกครึ่งอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราก็เลยรู้สึกว่าเราอยากให้เขาทำคือเราอยากทำมากแต่เราทำไม่ได้เพราะว่าผู้หญิงเวลาผมมันทำแล้วมันเสียอะไรเงี้ยเราก็เลยไปทางผู้ชายเลยบอกว่าให้ผู้ชายลองทำดูอะไรเงี้ยค่ะ
อืม
แต่ก็ถูกใจเราแหละ
ถูกใจเขา
ถูกใจบอกบอกไปแล้วว่าเธอต้องเธอต้องหัวล้านเพราะว่าเราจะให้เธอทำไปตลอด
ผมร่วง
เราชอบที่เธอจะเป็นผมสีนี้อะไรเงี้ยค่ะอืม
อืม
อย่างอย่างตอนนี้คบกันกี่กี่ปี
กี่ปีแล้วปุ๊ก
เข้ายาวเข้าไปทางนี้เลยเหรอ
เข้ามาทางนี้เข้า
กันนิดนึงแล้ว
ฉีกได้เลย
มาเข้ามา
ก็ก็ก็นานนานนานละค่ะนานละค่ะ
เข้าแปดแล้ว
แต่
นับให้เหรอ
อ้าว
หนูเตรียมพร้อมให้เธอตลอดเลย
แสดงว่า
แสดงว่าผ่าน
แสดงว่าเลยอาถรรพ์แล้ว
เออ
เลยเลยอาถรรพ์ผ่าน
เออ
เออเลยอาถรรพ์ไปแล้วนะ
เลขเจ็ดมาแล้ว
คือรับส่งกันอย่างนี้เลยเห
เออ
ได้
รอ
ใช่
เลย
โอเค
เลย
ผ่านเลขเจ็ดมาแล้วแสดงว่าเรียบร้อยไม่มี
ผ่านแล้วค่ะ
ซึ่งซึ่งตอนนั้นเรามีกังวลไหมเพราะว่าแน่นอนเลขเจ็ดเพราะมันมัน
อืม
ไม่หนูหนูว่าไม่กังวลเลยหนูรู้สึกว่าเป็นแปดปีที่เร็วมาก
เป็นเลขอาถรรพ์
เอ้ย
เอา
เอาละเอาละเอาละ
แต่ยังไม่พร้อมแต่งนะคะยังไม่ต้องขอขอเก็บตังค์ก่อนค่ะ
จริงๆเคยคิดไหมคะว่าอยากแต่งอายุเท่าไหร่
อืม
มันก็เลื่อนมาเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะหมายถึงว่าหนูว่าแบบเหมือนเราก็มีอะไรอยากทำเรื่อยๆเราเราคิดว่าเฮ้ยเดี๋ยวอีกสองปีจะรวยละใกล้ๆปะ
แสดงว่า
อ่า
อุ้ยยังไม่รวยเลยอ่ะเก็บตังค์ก่อนดีกว่าอะไรอย่างเงี้ย
เรามีถามไหมบ้างไหมว่าแบบเขาพร้อมหรือยัง
คือเขาก็เป็นเหมือนกันค่ะเป็น feel แบบอยากทำงานก่อนอะไรเงี้ยค่ะอืม
ก็ยัง
คือถ้าถ้ารวยอ่ะน่าจะขอก็ช่วยจ้างงานพี่เขาเยอะๆหน่อย
แล้วแล้วแล้วรวยนี่คือมันหมายความว่ายังไงเนี่ย
มันมันไม่มี
เออ
มันไม่รวยอาการ
ขอบเขต
เออ
ก็เยอะอยู่นะ
มันไม่มีขอบเขตมันเป็นความรู้สึกของเราที่เอาอีกเอาอีกอย่างนี้
เออแค่นั้นเลย
แค่นั้นเลย
มีตัวเลขอะไรไหมปุ๊กลุกว่าต้องเท่าไหร่
ไม่แล้วจะให้แต่ง
ไม่ไม่มีเลยค่ะ
หนึ่งร้อยหนึ่งพันหนึ่งหมื่นล้าน
หนูหนูว่าตอนนี้มันมันเป็นช่วงที่เรากำลังอยากจะทำธุรกิจอะไรบางอย่างอะไรเงี้ยคุณไมค์เองก็อยากเป็นผู้จัดอะไรเงี้ยค่ะเราก็รู้สึกว่ามันก็เป็นการเริ่มต้นการทำงานในรูปแบบอื่นที่
อืม
เรายังอยากลงเวลากับมันอะไรอย่างเงี้ยอยู่ค่ะ
แต่อย่างอายุอย่างเงี้ยเรามีจำกัดไว้ไหมว่า
เฮ้ยมาทางนี้แล้วอะมาทางนี้แล้วอะ
เออ
นี่นะเธอ
เอออายุอายุ
วนลูปวนลูป
หนูว่าก็คงไม่ไม่เกินสี่สิบอะไรอย่างเงี้ยก็คงได้เห็นหนูใส่ชุดสีขาวเนาะถ้าเขาไม่ขอก็จะขอเอง
อ่า
สี่สิบมันจะไม่นานไปหรอกมีลงมีลูกยาก
เออ
โอ้
หนูคิดว่าจะไม่มีค่ะเพราะว่าหนูมีลูกสาวแล้วมีขนชื่อคริสตี้
ไม่มี
น้อง
ลูกสาวมีขนเธอ
<laughs>
มัน
อ๋อแต่แต่แต่เรื่อง
มันคิดอย่างนี้ไม่ได้นะ
ไม่ได้หรอ
เออ
เราคิดไปไกลนะ
เธอพูดไปเลย
เออ
ไม่เป็นน้องหมาไงน้องหมา
อ่าเออเธอพูดเออพูดแบบนี้ไปเลย
เออ
แล้วอันนี้คืออันนี้คือได้คุยกับไมค์ไหมว่าเออถ้าเราแต่งจะไม่
คือคือทางเขาเองก็ไม่ได้อยากมีน้องเหมือนกันอะไรเงี้ยค่ะก็เลยไม่ไม่ได้มีอะไรต้องรีบใช่ค่ะ
อันนี้เราตัดสินใจเด็ดขาดแล้วใช่ไหมคะว่ายังไงก็ไม่มีแน่นอนไม่ใจอ่อน
กลัวเปลี่ยนใจเหมือนกันแต่ว่าก็
เราดูนะคน
เออเหมือนมันก็ถามตัวเองมาทุกๆปีก็รู้สึกแบบเดียวกันอะไรเงี้ยค่ะแต่ว่าก็ก็อาจจะแบบมีฝากไข่เก็บไว้บ้างหรืออะไรเงี้ยในอนาคตค่ะ
อันนี้ก็คือมีเล็งที่อยากจะฝากไข่ไว้
มีคิดมี
เล็งว่าเพราะว่าเพื่อนบังคับทุกคนเลยว่าเฮ้ยให้ลองลองให้ลองแบบเก็บไว้เหอะเผื่อวันหนึงอยากมีอะไรอย่างเงี้ยค่ะอืม
ถ้าวันหนึ่งอยากมีอยากมีสักกี่คนคะหรือว่าเป็นแฝดเลย
เป็นแฟนเลย
คนเดียวก็ไม่ไหวแล้วเปล่าค่าครองชีพตอนเนี้ยแม่ต้องทำงานหนักมากเลยนะแบบลูกนางนาชาติแบบว่า
อันนี้คำนวณแล้วอะ
ค่าเทอมค่าเทอมค่า
เออ
เออใช
แม่คำนวณไปกัน
่
คำนวณไปไกลแล้ว
อืม
เพราะช่วงนี้เห็นแบบฟิตด้วยไงเข้าฟิตนงฟิตเนสก็เออออกกำลังกายด้วยกัน
ใช่ ใช่ค่ะ
ยังไงครับเป็นแบบสายแบบ healthy กันไปแล้ว
คือตอนแต่ก่อนอะหนูไม่ออกกำลังกายเลยนอกจากวิ่งแล้วพอเหมือนเราออกแล้วเรารู้สึกว่าเวลาเราใส่เสื้อผ้าแล้วมันมันสวยขึ้นมันแบบมัน
อ่าฮะ
firm ขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็เลยกลายเป็นติดออกแล้วแต่ก่อนจะชวนกันไปว่าเขาบอกว่าเฮ้ยเธอไปไหมตอนนี้ก็คือเขาไม่ไปเราก็จะไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะอืม
อืม อ่าฮะอืมแล้วถ้าเกิดไปต้องจำเป็นต้องไปเป็นคู่ไหมมันรู้สึกว่า
ไม่เราเน้นถ้า prop เราถึงเราไปได้เลย
หรอ
ใช่
มันต้องมีอะไรบ้าง prop ที่ถึงของเรา
เออ
ก็คือเราต้องเปลี่ยนชุดออกกำลังกายตลอด
อ่า
อ่า
เออใส่หนึ่งชุดเนี่ยประมาณสามครั้งแล้วเราเปลี่ยน
ต้องไม่ซ้
อ่า
เปลี่ยนคอลเลกชันใหม่เลย
ซึ่งคนเห็นก็ไม่ได้เยอะด้วย
ไม่ได้เยอะ
เออ
เพราะว่ายิมก็ไม่ค่อยมีคนแต่ว่าเราเราเน้นภูมิใจในตัวเราคือมันเป็นแบบเฮ้ยวันนี้ชุดใหม่ว่ะแกอะไรอย่างเงี้ย
เพราะว่า อ่า
แล้วก็ถ่ายรูปลงโซเชียล
อืม
ใช่ เน้นคอนเทนต์ไม่เน้นออกจริงออกจริงออกจ
อ่า
ำเออเออ
ริงออกจริง
แล้วเวลาถ่ายไปเขาถอดเสื้อเราไม่ห่วงเหรอ
แล้ว
เออ
เวลาที่ลง
เราเราอยากบอกเขาว่าช่วยถอดทุกชุดได้ไหมพี่ๆรออยู่
เออล่าสุดก็ถอดโชว์หุ่นในไอจีไปละเออ
เอยตกใจเหมือนกันอันนั้นคืออันอันนั้นคือหนูไม่ได้รู้เลยว่าเขาลงแล้วเข้าไปถึงก็หนูไปเมนว่าโฮสเปรโกซิโกอย่างนี้เลยอ่ะ
เออส่วนตัวก็ชอบ
ก็ชอบหนูรู้ว่าพี่ๆชอบหนูก็เป็นกระบอกเสียงให้อะ
เออ ไม่จริง
ไปในวันนี้เลย
ไม่จริ
แอปใหม่ลง
ง
คือมันไม่ใช่เขาว่าห่วงอย่างนี้ใช่ไหม
ไม่เลยพี่ชิวๆเราทำงานตรงนี้เราก็รู้ว่าแบบ มันก็ให้พี่ได้อิ่มกันบ้างอะเนาะ
อืม
ให้พี่ๆได้อิ่ม
ไปถึงข้าว
ให้พี่ได้ยิน
<laughs> หมายถึงว่าอิ่มแบบอิ่มใจ
อิ่มใจ
อิ่มใจ
เออ
อื
แล้วคือเวลาเขาถ่ายเขาต้องขอเราก่อนไหมครับว่าเขาจะมีการ
ไม่เลยค่ะ
ไม่จำเป็นเหมือนกันเราก็เซอร์ไพรส์ไปพร้อมๆกันเหมือนกัน
ไม่มีเลย เราอะอยากบอกเขาว่าช่วยถอดอีกได้ไหมอย่างเงี้ย
อ่า
อื มเขาบอกพอแล้วพอแล้วเยอะไปแล้วช่วงนี้เยอะไปแล้วอะไรเงี้ยเราจริตกระเทยไงเราเป็น
ไม่เยอะ
feel แบบ
ไม่เยอะไม่เยอะ
อ๋อเหรออะไรอีกเหรอ
ให้คนนั้นเขาเขาจะได้เซอร์ไพรส์
ยังยังแสดงว่าตอนชุดว่ายน้ำอะไรอย่างเงี้ยเราก็เป็นคนถ่ายให้บอกให้ลงเลย
ก็สมมติเวลาเราไปทริปด้วยกันอย่างเงี้ยค่ะก็ก็ผัดกันถ่ายจับเข้าคู่หนูคู่พี่อ้ำพี่อ้ำถ่ายให้หนูหนูถ่ายให้พี่พี่อ้ำถ่ายให้ไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็แล้วแต่อะไรเงี้ยค่ะ
อ่ะพูดถึงพี่อ้ำแล้ว
เออ
ช่วงนี้พี่อ้ำเขารับดอกไม้บ่อยเหมือนกันนะคะ
หรอ
เออในฐานะเพื่อนในฐานะแบบเป็นรุ่นน้องอย่างเงี้ย
ใครอะ
อ้าวก็พี่อ้ำไงเธอ
พี่ยามพี่ยามไงพี่ยามได้ช่
หมายถึงว่าพี่อ้ำได้ดอกไม้จากใครหรอ
งานแต่ง
งานวิชาแต่งงาน
งานแต่งไงปุ๊บงานแต่งเขาได้ฉ่ำตอนเนี้ย
อ๋อ
เออ
เราเป็นไง
เออ
ได้ช่ำ
บ้างคะอยากอยากให้พี่สาวคนนี้เป็นฝั่งเป็นฝาบ้างหรือยัง
หนูอะแอบรู้สึกว่าความสวยของเขาอะแล้วความความรวยเขาเนาะความดังเขาอะมันก็หาคนจับตาต้องใจแบบว่ายากแต่
อ่าฮะ อ่าฮะ อ่าเคียงคู่ยาก
หนูก็บอกพี่ว่าต้องบินไปดูไบเลย
อ๋อเหรอ
เศรษฐีน้ำมันไปเลย
เวนั้นเลย
เออบินบินไปบินมาต้องได้แต่บนเครื่องอะ
เออเหรอ
ใช่
<laughs> แล้วเขาว่า
ก็เรารวยเราก็บินได้อยู่แล้วไงเราก็นั่ง first class first class ตลอดที่นั่งเราก็หันซ้ายหันขวาไปดิ
เออ
เออ
ใครมาคนเดียวเราก็ยื่นยื่นใบปลิวเลย
ยื่น
เหรอ
เรามีครบทุกอย่างเราเป็นซุปตาจากประเทศไทยหนึ่งสองสามสี่
พี่อ้ำดูสนใจโปรแกรมนี้ของเราไหมฮะ
เขาก็มีคิดนะมีคิด
อ่า
เขาแบบเออก็น่าคิดนะ
อืมให้ให้เราคิดเหรอ
ไม่แต่หนูรู้สึกจริงๆหนูว่าหนูรู้สึกว่าเฮ้ยคือความแบบ perfect ของเขาอะคือแบบมันคนไทยก็ถ้ามีก็ยื่นใบสมัครมาเหอะนะ
อืม
แต่เขาบอกว่าปีนี้เขาจะมีแฟน
อืม
จริงเหรอ
หมอหมอช้างก็ทักเขานะปีนี้ว่าเขาจะมีแฟน
หมอช้างให้
ก็ต้องยื่นใบสมัครมาให้เพื่อนๆด้วยเนาะ
เราแอบเห็นบ้างไหมคะ
เออ
ไม่มีไม่หนูไม่รู้เลยค่ะอืม
เขาไม่มีมากระซิบเราบ้างเหรอว่าเอ้ยแบบ หรือเราเห็นเขาไปกับใครเป็นพิเศษไหม
ไม่มีเลย ไม่เลยค่ะแอบสืบเหรอ
เพราะว่าแบบว่าช่วงนี้เวลาใครอยู่ใกล้เขาก็จะตกเป็นข่าวไงว่าเอ๊ะยังไง
หนูว่ามันเป็นเรื่องปกติที่เขาเป็นคนที่คนรักแล้วคนก็แบบอยากรู้ว่าเขาแบบเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยก็คือหนูว่ามันไม่แปลกที่คนจะอยากรู้ว่าแบบคือทุกคนก็เป็นกำลังใจให้พี่อ้ำในทุกๆเรื่องรวมถึงเรื่องความรักอะไรอย่างเงี้ยค่ะอืม
แต่เราไปไหนมาไหนเรายังไม่ได้เห็นว่ามีคนไหนที่พิเศษ
พิเศษ
อาสืบอาสืบอาสืบ
ไม่ได้สืบไม่ได้ถามถามเฉยๆเลย
อ๋อถามเฉยๆไม่ยังไม่มียังไม่มีค่ะ
เออ ยังไม่มีเขายังโสดอยู่
ยังไม่มี เขายังโสดอยู่
อ่า
รอบินไปดูไบ
แต่เขาต้องบินไปดูไบ
เหรอ
ปุ๊กลุกคะขออนุญาตช่วงนี้กระแสโลกสองใบค่อนข้างเยอะเหมือนกัน
เออ
มาแรง
ถ้า
มา
เออ
ถ้าเราเจอกับตัวเองเราจะเป็นไง
เธอต้องตายเท่านั้น
ไม่พูดพร่ำทำเพลงใช่ไหม
จริงๆถ้าเราตอบได้เรา
หนูคงหนูคงร้องไห้แต่หนูก็คงแบบว่าจากไปแบบสวยๆก็คงไม่ได้ให้โอกาสอะไรเงี้ยค่ะ
เคยพูดกับเขาไหม
ไปแบบสวย
บ้าเปล่าโลกมันจะมีสองใบได้ไง
เออ ไปเดียวก็พอแล้วก็
ถ้าเธอมีสองใบเธอบินไปดาวอังคารเลยค่ะ
เคยบอกกับเขาไหมเคยบอก
บอกตลอดเธอถ้าอย่างนั้นเธอไปใช้ชีวิตบนดาวเสาร์ป่ะ
แล้วเขาว่าไงเขา
เออ เขาบอกว่าโอ๊ยแล้วนางก็ไม่นางนางนางก็ไม่ได้เห็นด้วยอะไรเงี้ยค่ะ
เออ เออชอบเด้งเอ
<laughs>
อ
โอเคนะ
คือคือแสดงว่าเราไม่โอเคเลยกับการที่แบบ
กับแบบแบบนี้สองใบ
ไม่โอเคสิเธอทำใช่ไหม
สามใบ
เธอดูไม่ชอบความคิดเห็นนี้อ่ะ
สามใบ
<laughs> ห้าเลยเหรอเธอมีโลกห้าใบเลยเหรอ
ห้าใบเลยเหรอ โอเค
โอเคขอบคุณค่ะ
โอเค ขอบคุณค่ะลูกสาวโอ้ย
ดูนอนมันเต็มนอนเต็ม